เอ็กโกกรุ๊ปลุยพลังงานหมุนเวียนซื้อหุ้น 2 โรงไฟฟ้า นายเทพรัตน์เทพพิทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือเอ็กโกกรุ๊ปเปิดเผยว่าเอ็กโกได้ซื้อหุ้นเพิ่มในสัดส่วน 10% ของบริษัทชัยภูมิวินด์ฟาร์มจำกัดและบริษัทเทพนาวินฟาร์มจำกัดซึ่งเป็นผู้ดำเนินงานและบริหารจัดการโรงไฟฟ้าพลังงานลมโดยเป็นการซื้อหุ้นทั้งหมดจากกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมซึ่งเสร็จสิ้นแล้วเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2565 ค่ะเป็นผลให้เอ็กโกถือหุ้นทั้งหมดในโรงไฟฟ้าทั้ง2แห่งสำหรับโรงไฟฟ้าชัยภูมิวินด์ฟาร์มตั้งอยู่ในอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิมีกำลังผลิตติดตั้ง 80 เมกะวัตต์มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยภายใต้สัญญาซื้อขายไฟฟ้าจากผู้ผลิตไฟฟ้ารายเล็กประเภทสัญญา non-firm ขณะที่โรงไฟฟ้าเทพนาวินฟาร์มตั้งอยู่ในอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิมีกำลังผลิตติดตั้ง 7.5 เมกะวัตต์มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในโครงการผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมากเริ่มเดินเครื่องเชิงพาณิชย์และจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเมื่อปีพ.ศ. 2559 และปีพ.ศ. 2556 ค่ะนายเทพรัตน์กล่าวว่าโรงไฟฟ้าทั้งสองแห่งมีผลการดำเนินงานที่ดีมีค่าความพร้อมจ่ายสูงเครื่องจักรได้รับการบำรุงรักษาอยู่ในสภาพที่ดีและยังตั้งอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพและมีลมตลอดทั้งปีดังนั้นการเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นในครั้งนี้สอดคล้องกับทิศทางการดำเนินธุรกิจเพื่อขับเคลื่อนองค์กรสู่ความยั่งยืนของ เอ็กโกกรุ๊ป ด้วยแนวคิด Cleaner Smarter and Stronger to Drive Sustainable Growth เพื่อให้สอดรับกับยุคเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรมพลังงานตลอดจนสนับสนุนให้บริษัทได้บรรลุเป้าหมายทั้งระยะกลางในการเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเป็น 30% และลดการปล่อยปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่อหน่วยไฟฟ้าที่ผลิตได้ลง 10% ภายในปี 2573 ในขณะที่เป้าหมายระยะยาวคือการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2593 ค่ะ